ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลปะทะโอลิมเปียกอส เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วิเคราะห์บอลเจาะลึกแบบถึงกึ๋นสไตล์เพื่อนคุยให้เพื่อนฟังกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีบิ๊กแมตช์ในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก มาฝากกันครับ เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างเจ้าบ้าน ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะเปิดรังเหย้าเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมจากแดนเทพนิยาย โอลิมเปียกอส แชมป์ลีก สี่สิบแปด สมัยจากประเทศกรีซ บอกเลยว่าคู่นี้มีเรื่องราว มีประเด็นให้พูดถึงเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ เพราะถึงแม้ชื่อชั้นในภาพรวมอาร์เซนอลอาจจะดูเหนือกว่า แต่เชื่อไหมครับว่าสถิติการเจอกันหลังๆเนี่ยมันมีอะไรที่น่าประหลาดใจซ่อนอยู่เพียบเลย เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเจาะลึกกันตั้งแต่มุมมองกว้างๆ อย่างฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในช่วงที่ผ่านมากันก่อนเลยดีกว่า ว่าใครกำลังร้อน ใครกำลังแผ่ว จะได้เห็นภาพรวมกันชัดๆ ก่อนจะลงลึกไปในรายละเอียดของนักเตะและแท็กติก มาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลกันก่อนเลยครับ นาทีนี้ต้องบอกว่าลูกทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ากำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดขีดเลยทีเดียว พวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างสดใส และยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากเกมนี้พวกเขาไม่แพ้ ก็จะยืดสถิติไร้พ่ายออกไปเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันในทุกรายการเลยนะครับ ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรก พวกเขาก็ประเดิมได้อย่างสวยหรู ด้วยการบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างแอตเลติกคลับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแอตเลติกบิลเบาถึงถิ่นซานมาเมส ด้วยสกอร์สบายๆ สองต่อศูนย์ ซึ่งชัยชนะนั้นๆ แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความนิ่งของทีมที่เติบโตขึ้นมากจริง ๆ และโมเมนตัมที่ดีเยี่ยมมันก็ต่อเนื่องมาจนถึงเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นเกมที่หลายคนมองว่าเป็นบททดสอบสำคัญเลยทีเดียว กับการบุกไปเยือนถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถก้าวข้ามกำแพงจิตวิทยาที่น่าอึดอัดนี้ไปได้สำเร็จ โดยการพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะไปได้แบบสุดระทึกด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ชัยชนะนัดนี้มีความหมายมากกว่าแค่ สาม คะแนนนะครับ เพราะมันทำให้พวกเขาทะยานขึ้นไปจี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้นเอง แถมยังเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ทีมหัวตารางอื่นๆ อย่างลิเวอร์พูล เชลซี และท็อตแนมฮอสเปอร์ ต่างพากันสะดุดทำแต้มหล่นหายไปหมด ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ถูกที่ถูกเวลา และอาจจะส่งผลอย่างมหาศาลในช่วงท้ายฤดูกาลเลยก็เป็นได้ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับอาร์เซนอลในตอนนี้ และกลายเป็นเหมือนท่าไม้ตายของมิเกลอาร์เตต้าไปแล้ว ก็คือพลังของตัวสำรองครับ สี่ เกมหลังสุดในทุกรายการที่ผ่านมาเนี่ยเหล่าบรรดาผู้เล่นที่ถูกส่งลงมาจากแม่นั่งสำรอง หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า finisher สามารถสร้างความแตกต่าง และเป็นคนตัดสินเกมได้ตลอดเลย เริ่มตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่แล้วกับแอตเลติกคลับที่เกมตึงๆอยู่ เจ็ดสิบ นาที อาร์เตต้าก็ส่ง สอง แนวรุกฝั่งซ้ายอย่างเลอันโดรทรอสซาและกาเบรียลมาติเนลลี่ลงมา แล้วทั้งสองคนก็แอสซิสต์ให้กันและกัน ยิงประตูชัยพาทีมเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ สอง คนนี้ยังมาทำแบบเดียวกันในเกมลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเกมบอลถ้วยกับพอร์ตเวลอีกด้วยนะ ล่าสุดในเกมกับนิวคาสเซิลก็เป็นคิวของกองหน้าตัวใหม่อย่างมิเกลเมริโนที่ลงมาเป็นตัวจริงแล้วยิงประตูได้ และลูกปิดท้ายก็มาจากลูกเตะมุมของกัปตันทีมมาตินโอเดจาร์ดที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรอง แล้วเปิดให้เซนเตอร์แบ็กอย่างกาเบรียลมากันเยสโหม่งประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบหก เห็นได้ชัดเลยว่า ตอนนี้อาร์เซนอลมีขุมกำลังเชิงลึกที่แข็งแกร่งมากๆ ใครลงมาก็สามารถสร้าง Impact ได้ทันที นี่คือสัญญาณของทีมที่กำลังมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมสุดๆ ภายในแคมป์เลยแหละครับ ตัดภาพมาที่ฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสกันบ้างครับ ถ้ามองแค่ในประเทศต้องยอมรับว่าพวกเขาคือมหาอำนาจตัวจริง ฤดูกาลที่แล้วก็เพิ่งจะคว้าดับเบิลแชมป์มาครอง ทั้งแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยในประเทศ และปัจจุบันพวกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงของศึกกรีกซูเปอร์ลีกอยู่ด้วย แถมยังมีกุนซือดีกรีไม่ธรรมดาอย่างโคเซ่ลุยส์เมนดิลิบาที่เคยพาเซวิยาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาแล้วคุมทัพอยู่ ฟังดูแล้วโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แต่ทว่าพอเปลี่ยนเวทีมาเป็นฟุตบอลยุโรป เรื่องราวมันกลับเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ โอลิมเปียกอสมีผลงานที่ไม่ค่อยน่าประทับใจนักในเวทียุโรประยะหลัง ฤดูกาลก่อนก็จอดป้ายแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูโรปาลีก และมักจะดิ้นรนเสมอเมื่อต้องเจอกับทีมระดับท็อปของทวีป และมันก็มาตอกย้ำอีกครั้งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของฤดูกาลนี้ ที่พวกเขาพลาดท่าทำได้แค่เสมอกับปาฟอส ทีมน้องใหม่ของรายการจากไซปรัส ไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ ที่น่าผิดหวังไปกว่านั้นคือปาฟอสเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบหก ของเกมนะครับ แต่ตลอดเวลาที่เหลือโอลิมเปียกอสที่ครองบอลมากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสยิงถึง สิบแปด ครั้ง กลับสร้างโอกาสยิงตรงกรอบได้แค่ สาม ครั้ง และยังพลาดโอกาสทองไปถึง สอง ครั้งอีกด้วย
การที่ไม่สามารถเจาะทีมที่มาเล่นเกมยุโรปครั้งแรก แถมยังเหลือผู้เล่นน้อยกว่าได้เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลย ถึงแม้ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาจะกลับมาคืนฟอร์มในลีกได้ โดยการเปิดบ้านเฉือนชนะเลวาเดียกอสไปแบบสุดมัน สามต่อ สอง โดยได้ประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบหก จากผลงานของเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งอย่างชิกินโย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ทั้งสองทีมต่างก็ชนะด้วยประตูชัยในช่วงทดเจ็บเหมือนเหมือนกัน แต่การต้องบุกมาเยือนเอมิเรตสเตเดียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งในบ้านของอาร์เซนอล มันเป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นเยอะมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจากสถิติในเกมเยือนของเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งต้องบอกว่าเข้าขั้นเลวร้ายเลยทีเดียว โอลิมเปียกอสแพ้เกมเยือนในรอบนี้มา สิบ เกมติดต่อกันแล้วนะครับ และครั้งสุดท้ายที่พวกเขาบุกไปชนะใครได้ในรอบนี้ ต้องย้อนกลับไปเกือบ สิบ ปีเต็มเลยทีเดียว คือเกมที่บุกไปชนะดินาโมซาเกร็บเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพัน พันสิบห้า ข้อมูลตรงนี้ทำให้แฟนบอลโอลิมเปียกอสคงต้องภาวนากันหนักหน่อยละครับ เอาละครับ พอเห็นฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมแล้ว เราลองย้อนอดีตไปดูสถิติการพบกัน หรือ Head to Head ของคู่นี้กันบ้างดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและมีเรื่องให้ประหลาดใจเยอะมาก คู่นี้ถือเป็นคู่ปรับที่เจอกันบ่อยในฟุตบอลยุโรปนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมา พวกเขาเจอกันมาแล้วถึง สิบสอง ครั้ง และที่น่าทึ่งก็คือ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปฝั่งละ หก ครั้งเท่ากันแปะๆ โดยไม่เคยมีผลเสมอเลยแม้แต่เกมเดียว เรียกได้ว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันอย่างแท้จริง ความทรงจำที่ยังสดใหม่ของแฟนบอลทั้งสองทีม น่าจะเป็นการเจอกันในศึกยูโรปาลีก สอง ฤดูกาลติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบ โอลิมเปียกอสเป็นฝ่ายสร้างฝันร้ายให้กับอาร์เซนอลโดยการบุกมาเขี่ยลูกทีมของอาร์เตต้าตกรอบไปแบบสุดช็อก แต่ในฤดูกาลถัดมา สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อาร์เซนอลก็เอาคืนได้สำเร็จในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเหมือนกัน โดยเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบด้วยผลประตูรวม สอง นัด สาม ต่อ สอง ซึ่งในครั้งนั้น คนทำประตูก็มีทั้งมาร์ตินโอเดการ์ด กาเบรียล มากันเยส และโมฮัมเหม็ด เอลเนนีแต่จุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำ และเป็นข้อมูลที่แฟนบอลอาจจะไม่อยากได้ยินสักเท่าไหร่ ก็คือสถิติการมาเยือนเอมิเรตสเตเดียม สาม ครั้งหลังสุดของโอลิมเปียกอส พวกเขาเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะกลับออกไปได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ ทีมจากกรีซทีมนี้มีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆ เวลามาเล่นที่ลอนดอนเหนือ มันเป็นเหมือนอาถรรพ์หรือของแสลงอะไรบางอย่าง ที่อาร์เซนอลต้องหาทางทำลายให้ได้ในเกมนี้ นี่คือเกร็ดเล็กๆ ที่ทำให้เกมนี้ดูมีมิติและน่าติดตามมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่เกมที่เจ้าบ้านจะนอนมาอย่างที่หลายคนคิดแน่นอน ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงสภาพความพร้อมของทีม และขุมกำลังผู้เล่นกันบ้างดีกว่าครับ ว่าใครเจ็บ ใครพร้อมลงสนาม ซึ่งตรงนี้แหละครับ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการตัดสินผลการแข่งขัน เริ่มที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลก่อนเลยครับ มิเกลอาร์เตต้ามีข่าวดีที่ได้กัปตันทีมคนเก่งอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด เพลย์เมเกอร์ชาวนอร์เวย์ สลัดอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ซึ่งรบกวนเข้ามาตั้งแต่ต้นฤดูกาลกลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองได้แล้วในเกมกับนิวคาสเซิลและแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่อยู่ในสนาม เขาก็สร้างความแตกต่างได้ทันที ด้วยการเปิดลูกเตะมุมให้กาเบรียลโหม่งประตูชัย การกลับมาของโอเดการ์ดถือเป็นข่าวดีมากๆ แต่คำถามคืออาร์เตต้าจะส่งเขาเป็นตัวจริงเลย หรือจะเก็บไว้เป็นไพ่เด็ดบนม่านนั่งสำรองก่อน เพื่อไม่ให้เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บที่เพิ่งหายดี โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งในเกมนี้อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าทีมในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลก็ยังมีลิสต์ผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย ที่ยังไม่สามารถใช้งานได้แน่นอน ประกอบไปด้วย สอง แนวรุกอย่างไคฮาแวสและกาเบรียลเชซุส ที่เจ็บเข่ารุนแรงและต้องพักยาวไปจนถึงช่วงฤดูหนาว รวมด้วย สอง นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ อย่างโนนี่มาดูเอเก้และกองหลังอย่างเปียโรหินคาเปีย ที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ และไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้น่าจะพลาดเกมนี้ไปอีกคน ในส่วนของผู้เล่นคนอื่น ๆ ที่พร้อมลงสนาม ในตำแหน่งแนวรุกฝั่งขวา บูกาโยซาก้าสตาร์เบอร์หนึ่งของทีม ที่ได้พักในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมล่าสุด ก็น่าจะฟิตเต็มร้อยพร้อมลงอาละวาดแน่นอน ขณะที่ สอง ตัวจี๊ดอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ และเลอันโดรทรอสซา ก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง เพื่อสร้างความแตกต่างในเกมรุกเช่นกัน แต่ตำแหน่งที่น่าจับตามองที่สุดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ในเกมกับนิวคาสเซิล คริสเตียนมอสไกรากองหลังดาวรุ่งชาวสเปน โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในครึ่งแรก และมีส่วนทำให้ทีมเสียประตู ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วส่งวิลเลียมซาลิบา ปราการหลังชาวฝรั่งเศสลงมาแทน ซึ่งหลังจากซาลิบาลงมา เกมรับของอาร์เซนอลก็ดูนิ่งและแข็งแกร่งขึ้นทันที ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะเห็นซาลิบากลับมายึดตำแหน่งตัวจริงคู่กับกาเบรียลมากันเยสในเกมนี้ นอกจากนี้ยังอาจจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กโดยให้เบนไวท์ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวา และอาจจะให้โอกาสดาวรุ่งอย่างไมล์สมักยอ
ลูอิส สเคลลี่ได้ลงสัมผัสเกมในตำแหน่งแบ็กซ้ายบ้างก็เป็นได้ ข้ามมาดูฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสกันบ้างครับ พวกเขาก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่บ้างเหมือนกัน โดยสองรายที่หมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอน ก็คือกองหน้ามากประสบการณ์ชาวยูเครนอย่างโรมันยาเรมชุก และลอเรนโซ ชิปิโอนี นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแบ็คขวาตัวหลักอย่างโรดิเน ก็อาจจะมีปัญหาความฟิต และต้องรอเช็คอีกครั้งว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ แต่ปัญหาที่น่ากังวลกว่าอาการบาดเจ็บ ก็คือการที่พวกเขาไม่ได้ใส่ชื่อ สอง ผู้เล่นแนวรุกคนสำคัญ อย่างเรมี่กาเบลล่า และยูซุฟ ยาซิชี อดีตแชมป์ลีกเอิงกับลิว ลงในโควต้านักเตะสำหรับลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบนี้ การขาดหายไปของสองคนนี้ทำให้ตัวเลือกในเกมรุกของกุนซือเมนดิลิบา ลดน้อยลงไปพอสมควรเลยครับ อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยังมีตัวอันตรายที่แนวรับอาร์เซนอลจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด คนแรกเลยก็คือดานิเอล โพเดนส์ ปีกซ้ายร่างเล็กชาวโปรตุเกส ที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะคุ้นเคยกันดี จากสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส โพเดนส์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว สอง ลูก จากการลงเล่นในลีก สาม นัด และน่าจะได้ลงเจอคู่แข่งที่คุ้นเคยในเกมนี้ อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ชิกินโย เพลย์เมเกอร์หมายเลข สิบ ที่เพิ่งจะเหมาคนเดียว สอง ประตู เป็นฮีโร่พาทีมคว้าชัยในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความมั่นใจของเขาน่าจะเต็มเปี่ยมแน่นอน และพร้อมที่จะสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีม ส่วนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า จะเป็นหน้าที่ของอายุบเอลคาบี กองหน้าชาวโมร็อกโกวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนคงจะโล่งใจไม่น้อยที่ไม่ได้เห็นชื่อของยูเซฟเอลอาราบี อดีตดาวยิงตัวแสบของพวกเขาอีกแล้ว เมื่อพิจารณาจากข้อมูลความพร้อมทั้งหมดแล้ว เรามาลองคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะถูกส่งลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่น่าจะมาในระบบเก่งอย่าง สี่ สาม สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูแน่นอนว่าเป็นดาบิดรายาที่ยึดมือหนึ่งได้อย่างถาวรแล้ว แผงกองหลัง สี่ คน แบ็คขวาเป็นเบนไวท์คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นการกลับมาจับคู่การของวิลเลียมซาลิบา และกาเบรียลมากันเยส ส่วนแบ็กซ้ายน่าจะเป็นริคคาโดคาลาฟิโอรี แผงกองหลัง สาม คน มีมาตินซูบิเมนดี้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลัง ขนาบข้างด้วย สอง มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมอย่างมิเกลเมริโนและกัปตันทีมมาตินโอเดกาดที่น่าจะฟิตพอสำหรับตำแหน่งตัวจริง สาม ประสานในแนวรุก ปีกขวาเป็นสตาร์คนสำคัญบูกายูซาก้า ปีกซ้ายคือตัวจี๊ดอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ และกองหน้าตัวเป้าเป็นวิกเตอร์เกียวเคเรส ชุดนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งทุกตำแหน่งจริง ๆ ครับ เป็นการผสมประสานระหว่างความแน่นอนในเกมรับ และความหลากหลายในเกมรุก และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ความน่ากลัวของอาร์เซนอลชุดนี้ คือผู้เล่นบนม่านนั่งสำรองก็มีคุณภาพไม่แพ้กันเลย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอส น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเน้นความรัดกุมในเกมรับและรอสวนกลับเร็ว ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซานดรอส พาสคาลาคิส แผงกองหลังแบ็กขวาอาจจะเป็นคอสซินยาหากโรดิเนไม่ฟิต คู่เซนเตอร์แบ็กคือพานาจิติส เรดซอส กับลอเรนโซ ปิโรลา และแบ็กซ้ายเป็นฟรานซิสโก ออเตกา มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คน ใช้ซานติอาโก เฮเซ่ยืนคู่กับรูเบน กาเซีย เพื่อเป็นด่านแรกในการสกรีนเกมรุกของอาร์เซนอล สามประสานแนวรุก ปีกขวาเป็นกาเบรียล สเตเฟซาตรงกลางเป็นชิกินโยที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง และปีกซ้ายคือตัวอันตรายอย่างดานิเอล โพเดนส์ กองหน้าตัวเป้าทิ้งอายุบเอลคาบีไว้คอยเก็บบอลและจบสกอร์ แท็กติกของพวกเขาน่าจะชัดเจนครับ คือพยายามแพ็กเกมรับให้แน่นที่สุด แล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวของ สาม แนวรุกอย่างสเตรเฟซซา ชิกินโย และโพเดนส์ ในการเล่นงานแนวรับของอาร์เซนอลจากจังหวะสวนกลับ วิเคราะห์เจาะลึกกันมาขนาดนี้แล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการฟันธงทำนายผลการแข่งขันนั่นเองครับ ถ้ามองแค่สถิติเก่าๆ โดยเฉพาะการที่โอลิมเปียกอสบุกมาชนะที่เอมิเรตสเตเดียมได้ สาม ครั้งรวด มันก็อาจจะทำให้หลายคนลังเล และคิดว่าเกมนี้อาจจะมีพลิกล็อกเกิดขึ้นได้ แต่ผมต้องขอบอกตรงนี้เลยครับว่า โชคของทีมเยือนในลอนดอนเหนือน่าจะหมดลงในค่ำคืนนี้ เหตุผลก็เพราะว่าอาร์เซนอลในยุคของมิเกลอาร์เตต้าณปัจจุบันนี้ ได้พัฒนาและยกระดับขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปอย่างแท้จริงแล้ว พวกเขาไม่ใช่ทีมเดิมที่โอลิมเปียกอสเคยเอาชนะได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น สถิติการเล่นในบ้านในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มของอาร์เซนอลนั้นแข็งแกร่งชนิดที่เรียกว่าโคตรโหดเลยครับ พวกเขาชนะเกมเหย้าในรอบนี้มา สิบสาม นัดติดต่อกัน และใน สิบ นัดหลังสุด พวกเขาไม่เสียประตูให้ใครเลยแม้แต่ลูกเดียว
ในทางกลับกันโอลิมเปียกอสกลับมีสถิติเกมเยือนในรายการนี้ที่ย่ำแย่สุดๆ อย่างที่บอกไปคือแพ้รวดมา สิบ นัด และฟอร์มในเกมยุโรปนัดล่าสุดที่ทำได้แค่เสมอกับทีมที่เหลือ สิบ คนในบ้านตัวเอง ก็บ่งบอกถึงปัญหาในการสร้างสรรค์เกมรุกและจบสกอร์ได้อย่างชัดเจน
การต้องมาเจอกับหนึ่งในทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในทวีปอย่างอาร์เซนอลในตอนนี้ มันจึงเป็นงานที่ยากเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือไหว ด้วยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ขุมกำลังที่แข็งแกร่งและลึกกว่ามาก โมเมนตัมที่กำลังยอดเยี่ยม และความเฉียบคมในเกมรุกที่มีตัวเลือกหลายๆ ผมจึงเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นชัยชนะที่สบายๆของอาร์เซนอลครับ พวกเขาจะควบคุมเกมไว้ได้ทั้งหมด และใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแนวรุก เข้าทะลวงแนวรับของทีมเยือน ที่น่าจะมาตั้งรับลึกจนเป็นประตูได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดการไว้น่าจะอยู่ที่อาร์เซนอลชนะโอลิมเปียกอส สามต่อศูนย์ หรืออาจจะไหลไปถึง สี่ต่อศูนย์ ได้เลยครับ เป็นการล้างอาถรรพ์และเก็บชัยชนะนัดที่ สอง ในแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างสวยงาม ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์บอลคู่เด็ดระหว่างอาร์เซนอลกับโอลิมเปียกอส พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ